สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเป็นสุดท้ายมาแล้วคร
เยั
บผมเเป้ผม
้ และจูจังค่ะ
ครับ ฉากใหม่ ขอเขินนิดนึง
ค่ะ จ้า
นี่อยู่เป็นฉากใหม่ครับแต่ว่า เราวันนี้เรามารีวิวรถรุ่นเก่าของเรากันนะครับ
อ่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เฮียเป้เคยรีวิวว่าชอบมาก
ใช่ครับตอนนั้นเป็นรักแรกของเรา
ๆแรกๆเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ครับปี 2016 เราได้เคยรีวิวจักรยานพับตัวนี้ไปแล้วนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
Bickerton Comet 1508 นะครับตัวนี้เป็นจักรยานพับเฟรมโคโมลี่ที่ผมขี่แล้วผมโอ้โหลงไหลและชอบมากนะครับ
อ่า อ่าค่ะวันนี้กลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบที่มันไม่เหมือนเดิม
ใช่ได้กลับมา ใช่เรา power up เข้าไปแล้วนะครับ
อืม <laughs> ทำไมอันนี้คือลูกค้าสั่งไว้เนอะว่าอยากจะต้องการแต่ง
ใช่
อ่าเล่าความต้องการคร่าวๆของลูกค้าหน่อย
คือ ครับ โจทย์มาอย่างนี้เพื่อนๆเรามีโจทย์มาให้ว่าเฮียครับ ผมต้องการจักรยานพับที่เป็นเฟรมโคโมลี่ย้ำเลยว่าเฟรมโคโมลี่เพราะว่า
อืม
อารูเนี่ยขี่จนชินและอยากเปลี่ยน
อ๋อ
ข้อ2 คือ สายยางอ้วนได้เพราะเป็นคนที่ขี่เดินทางในทำงานทุกวัน
อ่า อ๋อ
ถนนมันมีความเสี่ยงต่อการที่จะฉลับออกข้างทาง
โอ้ค่ะเพราะว่าถนนก็มีหลากหลายเนาะ
นะครับ ครับตามสภาพของประเทศเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่3ก็คือ
อ่า
สามารถที่จะทำเป็นจักรยานพับแบบ light touring ได้
Lite Touring คือ
คือเน้นขี่เที่ยวแบบ
อืม
อาจจะขึ้นรถไฟไปเที่ยว
อื
ไปค้างคืนบ้างแต่ไม่ได้แนว
ม อ่า
full load ที่แบบขี่ขึ้นดอยแล้วไปกางเต็นท์อะไรประมาณนี้
อ่า
แต่ว่าก็คือขี่เที่ยวไกลๆได้แหละอะไรประมาณนี้นะครับ
โอ้ โอเคก็เลยมาลงเอยที่ตัวนี้เลย
เดี๋ยวเราได้ตอบเทียโจทย์ก่อนแต่ก่อนที่เราจะไปเทียโจทย์เราจะกางรถให้ดูกันก่อนดีป่ะ
ครับ อ่าดีเลยค่ะ
เห็นแฮนด์งวงๆงี้นะครับ อึ๊บ
<laughs> เข้ากันทุกอย่างเลยเนาะ
โหมันเป็นรถรักแรกของผมเลยนะ
<laughs>
ถ้าเป็นโคโมลี่ตัวนี้นี้เป็นตัวแรกที่ผมชอบมากเลย
ค่ะ อ่ากางให้ดู
โอเคครับผมเดี๋ยวเราขอตัวช่วยนิดนึง ไปรอไว้นะครับ
จะได้สวยงาม
ใช่นะครับมา โจทย์แรกคือเฟรมโคโมลี่
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นรถที่เป็นเฟรมโคโมลี่แบบเกรดดีๆ
ครับ
ที่พับได้
อืม
มันจะเหลือไม่กี่ตัวให้เลือก
ครับ
นะครับ ข้อ2คือ ต้องใส่ยางอ้วนได้
อืม
พอยางอ้วนปุ๊บเนี่ย มันก็จะต้องโดนโฟกัสมาอยู่ที่ล้อ406ซะส่วนใหญ่
เพราะว่ามันมีหลายขนาดเนาะ
ใช่มันหายางที่หน้ากว้างได้ง่ายกว่ายางล้อขนาดอื่น
ใช่ อ่าค่ะ
นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นล้อ20นิ้วเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอัปเกรดตีนผี
อืม
คือถ้าล้อเล็กกว่านี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องตีนผีมันโดนยาง
โอ
มันก็เลย
้
จบที่ล้อ406
ครับ
ทีนี้เนี่ย มันก็มีงบเป็นตัวกำหนดอีกว่า
<laughs>
เฮ้ยเผื่อผมจะ up step 3 step 4อย่างเงี้ยแต่ว่าขอตอนนี้
อ๋อ
stage เนี้ยขออยู่ในช่วงสัก 20K ไม่เกิน 30แล้วเผื่อให้เราไปทำอย่างอื่นต่อได้
อืม อืม
งั้นรถที่พื้นฐานดีเฟรมดีนะครับ แล้วก็ไปต่อได้ง่าย
ครับ
โจทย์มันลงที่ตัวนี้เลยเต็มๆนะครับ
อ๋อโอ้ก็คือเพราะว่าตัวนี้ก็คือสามารถที่จะรองรับดิสเบรกได้ด้วย
ใช่
อืม
คือลูกค้าเนี่ยไม่ได้ให้โจทย์ว่าขอทรงวินเทจสุดๆอะ
อ่า
งั้น ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบเข้ามาเสียบได้ตลอดเวลา
แต่ตัวนี้มันก็สวยคลาสสิกอยู่นะด้วยความที่สีแบบนี้
ใช่ใช่ คือผมบอกเลยว่าถ้าเป็นงานสีของค่ายเนี่ย
นี้ ครับ
แนวสีโทนคลาสสิกเนี่ยเขาจะเก่งมาก
โอ้ค่ะ
นะครับ
อ่ามาต่อ
ล้อ406ยางอ้วนได้แล้วนะครับแล้วก็เฟรมโครโมลีก็เลยลงตัวนี้เสร็จปุ๊บคันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันรอดิสเบรกด้วยในกรณีที่จะไปต่อ มันก็จะไปได้ง่าย
อืม
ที่สำคัญคือตัวนี้สเปคเดิมมันมาเป็น8 speed
อ่า
แล้วก็มีหูสับจานมารอเลยนะครับตัวนี้นะครับ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นตัวที่เราสามารถทำต่อได้ง่าย
ค่ะ
แล้วก็งบลูกค้าจะไม่บานปลายเยอะนะครับ
<laughs> ก็คือเพราะว่าตัวเนี้ยเดิมๆอย่างที่เฮียเป้บอกไว้ว่ามาเป็น8แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเขา request อยากได้
16
16อ๋อก็ต้อง up จานหน้าเป็น2ใบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คือ ลำพังถ้าใช้งานเฉพาะในกรุงเทพที่เดินทางไปทำงานเนี่ย
อืม ค่ะ
จานเล็กอาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่
อ๋อแต่จะใช้ในกรณีแบบไป เดินทางไกลๆขึ้นเขาขึ้นเนินเยอะๆอะไรแบบนั้น
ใช่อะบางทีต่างจังหวัดอะมันมีเนินซึมยาวไงคือดูเหมือนไม่เป็นเนินมันหลอกเราอะเนินมันซึมยาวมากอย่างเงี้ยงั้น
อ๋อ <laughs>
จานหน้าใบเล็กเนี่ยมันจำเป็นเลย
ก็คือเผื่อไว้ล่ะเออ
ใช่
มีแล้วดีกว่า
ใช่
ค่ะ
ซึ่งตัว Bickerton ตัว Comet 1508เนี่ย
ค่ะ
มันจะฟิตพอดีกับจานไซส์5236
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใส่เกินกว่านี้มันจะต้องมีตัวช่วยเพิ่ม
อืม
ซึ่งเราไปทำรถ light touring เนี่ย
ค่ะ
เราไม่ทำ racing
ค่ะ
ความเร็วมันจะไม่ได้เยอะมากมันก็
อ๋อ
5236เนี่ยมันกำลังดีแล้ว
ค่ะ
และ shifter เนี่ยของเดิมเป็น Caris 2400มันมาข้างเดียวพอเราใส่สับจานเข้าไปเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องใส่ข้างซ้ายเพิ่ม
อ่า อื
ก็เลยขอขยับ
ม
ไปเป็นชุดShimano M350 แทนเพราะว่าข้างซ้ายเนี่ยมันรองรับ3ใบในกรณีที่ลูกค้าเกิดแบบ
อืม ค่ะ
มันแล้วเรา touring เราเกิดเข้าเส้นแล้วจะขึ้นดอยแล้ว
อยากจะสามใบ
ใช่มันต่อได้เลย
ก็ได้โอ้โหโอเคนี่คือเราคิดรองรับไว้หมดแล้ว <laughs> อ่ะ
ประมาณนั้น เราคิดเผื่อหมดแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยที่เรา2ตัวที่ผม แนะนำลูกค้าชอบมากก็คือตะแกรงหลัง
ค่ะ อ่ะตะแกรงตัวนี้อืม
ก็เป็น ตะแกรง Tern Cargo Rack นะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันคือหางยาวมาก
ค่ะ อืม
ขี่แล้วขาไม่เตะกระเป๋าชัวร์
อ๋อเพราะว่ากระเป๋าก็จะ
ถอยไปอยู่ข้างหลังนู่นเลย
ถอยไปอยู่ข้างหลังอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วแค่แข็งแรงแล้วปรับสูงต่ำได้หลายระดับที่สำคัญตัวนี้มันจะแถมสายรัดอย่างดีมาให้ด้วยอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ
ตะแกรงแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ยางที่เราแนะนำ
ค่ะ
การใช้งานที่เราไม่ได้ต้องการแบบอ้วนหนับมากอ่ะ
อืม
คือต้องการความคล่องตัวในการขี่ในเมืองด้วย
อ่า
ก็จะเลือกเป็นยาง Schwalbe Marathon Racer
ค่ะ
ซึ่งประสิทธิภาพค่อนข้างดีแล้วก็อัดลมได้เยอะถึง 85 ปอนด์
อ่า ค่ะขนาดก็
ก็ทำให้เราขี่ได้เร็ว
ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป
ใช่คือถ้าเกิดจักรยานพับทรงเนี้ย
อะไรอย่างนี้
เราต้องการใส่บังโคลนแบบฟิตๆหน่อย
อ่า
ยาง 1.5 ในใส่บังโคลนง่ายสุด ถ้าอยากไป2.0เนี่ยอาจจะใส่ยากนิดนึงเพราะว่ามันจะเฉียดยาง
อ่า
นะครับ
อืม
สุดท้ายเลยที่เรา ภูมิใจนำเสนอก็คือเรื่องของจานหน้าที่เราใส่5236เข้าไปเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ลืมเรื่องแฮนด์ด้วยนะครับแฮนด์เดี๋ยวไว้ก่อนเอาจานก่อน
อ่า อ่ะ
จานเนี่ยทำไมเลือกเป็น Tiagra
ค่ะ
ซีรีส์ใหม่
อืม
เพราะ Tiagra ซีรีส์ใหม่เนี่ยคือราคามันไม่แพง มัน 2,800 มาพร้อมกระโหลกกลวงเลย
อืม อื
ซึ่งกระโหลกของ Shimano เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้ว
ม อ๋อจริงๆในเรื่องของ
นะครับ
Shimano เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะทุกอย่าง
ใช่คือถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งเป็นอะไรที่ไว้ใจได้ทนทาน
อืม
มาตรฐานโลกเนี่ย
อืม
Shimano เนี่ยเขาต้องกินอยู่แล้ว
อ่า
นะครับแล้วก็เทคโนโลยีจานรุ่นใหม่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนเกียร์จากใบ1ไปใบ2ได้ smooth คือขึ้นลงง่าย
ค่ะ อ๋อ
ครับไม่ค่อยมีเสียงอะไรน่ารำคาญใจ แล้วก็ทนทาน
อ๋อ โอ้
นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายจริงๆแล้วก็คือเรื่องของแฮนด์นะครับแฮนด์
อ่า
เราจะเห็นว่าคันนี้แปลกตาสุดเท่าที่เคยรีวิวมาเพราะเราไม่เคยทำแฮนด์ผีเสื้อให้ลูกค้าดูกันเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นแฮนด์เนี่ย
สวยนะ อืม แฮนด์อย่างนี้นี่ดียังไงบ้างอ่ะแนะนำหน่อยสิ
เป็น อยากได้แล้วสิ
<laughs> ไม่เห็นมันก็สวยดีอ่า
แฮนด์ผีเสื้อนะครับก็จะเป็นแฮนด์ที่สามารถจับได้หลายท่าเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูอันหนึ่งนะครับขอรับแป๊บนึงเอาแวบออกไปนะครับ
ค่ะ ใช่
นี่เป็นแฮนด์
แต่จริงๆคือนักปั่น touring เนี่ยคือรู้จักกันอยู่แล้วล่ะแฮนด์สไตล์นี้ถูกไหมมันค่อนข้างโด่งดังในหมู่คนปั่น
ใช่
touring
ใช่ใช่
<laughs> นี่เล่นอะไรนะกังฟูเหรอ
เฮ้ยแฮนด์ผีเสื้อเนี่ยจริงๆมันหลายแบบ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นทรงที่ตัว handlebar อยู่ด้านใน
อ่ะ
มันมีทรงที่อยู่ข้างนอกด้วยก็มี
อ๋อ
ครับมีหลายทรงมากแต่ทรงเนี่ยคือนิยม
โอ
แล้วก็ราคาไม่แพง
้ ค่ะ
แค่ประมาณ600เอง
โอ้
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทับท่านี้ทั่วไป พอเราเมื่อยแล้วก็จับข้างๆ
อ่า อ่า
เราอยากซิ่งหน่อยแล้วก็จับข้างหน้า
อ๋อ
มันผ่อนคลายหลายอิริยาบถ
อ๋อคือแบบเวลาแบบ
อารมณ์อย่างเซอร์มา
<laughs> เวลาถ้าอยากจะแข็งแรงก็ถอดออกมายกได้อย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าถอดจะยุ่งไปครับก็คือว่ามันเปลี่ยนท่าจับได้หลายท่าหลายท่านะครับแล้วก็
<laughs> ก็เอาละโอเค อ่า
มันสามารถที่จะเลือกจะพันผ้าของแฮนด์ของเสือหมอบก็ได้หรือจะใส่ฟองน้ำที่เป็นยาวๆก็ได้
อ่า
ถ้าใส่ฟองน้ำก็จะคือจับหน่อยตอนที่เราแกะออกมา เนี่ยมันก็จะสบายกว่านะครับ
<laughs> ค่ะ อ๋ออย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
อ่า
เนี่ย แล้วพอเราใส่เนี่ยตัวนี้เนี่ย เราบอกเลยว่าขี่แล้วเราชอบมาก
จ้ะ
นะครับก็
อย่าชอบเยอะนะเดี๋ยวงอก เดี๋ยวก็งอกมาเรื่อย
ไม่งอกแล้วตอนนี้ก็เต็มบ้านแล้วนะครับ อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเรา แจ้งราคาคร่าวๆกันนิดนึง
ค่ะ
ครับเผื่อเป็น ให้เป็นไกด์นะครับ
อืม
รถเนี่ยโดยปกติ ตัว Comet เนี่ยมัน 17,900 นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ
ค่ะ
1,5900
ตอนนี้นะตอนนี้
ตอนนี้คือปี 2010 ตอน 20 นะครับ
2020 ค่ะ
มีส่วนลดให้ 2,000 นะครับ
อ่า
เอาไปทำได้เยอะแยะ
2,000นี่เหลือๆเอามาแต่ง
โอ้ยสนุกสนานนะบอกเลย
ติดตะแกรงได้
แต่ง่าย
อ่า
ได้เยอะแยะนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็คือ ตะแกรงหลัง 1,500 นะครับผ้าพันแฮนด์เนี่ยก็350
อืม
ของ Enzone นะ
แล้วแต่ชอบเนอะบางคนอาจจะ
เฮ้ยแต่ตัวนี้ผม เป็นผ้าพันแฮนด์ที่ราคาถูกมากและ
ค่ะ
ทนมากดูแลง่ายมากเพราะมันไม่อมน้ำ
อ๋อค่ะ
นะครับ แฮนด์ก็600นะครับยางก็ประมาณ700กว่าบาทต่อเส้นนะครับอัปเกรดก็มีเทิร์นยางเก่าให้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ โอ้
แต่หน้า 2,800 อะไร
จ้ะ
ว่าไปนะครับ
เออเราไปกดกด
รายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวเราไปกดดูด้านล่างนะครับเฮ้ยข้างล่างเรามีเป็นเทคอยู่แล้วในเฟซใน YouTube ช่วงหลังเราทำเนี่ย
บวกเอง อ่า รายละเอียดอยู่ข้างล่างเลย
ใช่ครับก็คือเพื่อนๆก็สามารถกดลูกศรข้างล่างเนี่ยแล้วก็มันจะมี detail ออกมาให้ดู
อ่าค่ะ
นะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าจะกด detail แล้วก็ฝากกดปุ่ม subscribe ข้างๆใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับฝากกดด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ
ใช่ครับผมเป็นกำลังใจให้เรานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยากไปพักกันหรือยังครับ
พักแล้วก็ได้
ครับงั้นก็ ฝากเพื่อนๆติดตามมาด้วยนะครับ
จ้ะ
เราจะเอารถดีๆสนุกๆนะครับมาเสนอกันเรื่อยๆนะครับกับ my80 Bike นะครับรีวิวนะครับวันนี้เฮียเป้และจูจังก็ขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ